สวัสดีครับ ผมอุดรโอซีเบต้านะครับ หนึ่งในทีมงาน เซเว่น ฮันเดรด Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆนะครับ วันนี้นำ Red Galaxy มุกทองนะครับ สายเลือดจากบ้านอาจารย์น้อยนะครับ ซึ่งประมูลมาในราคา หนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบ บาทนะครับ สวยมากครับ ชายน้ำตัดตรงแหลมเฟี้ยวตะเกียบคู่เดียวเลยนะครับ หางกลางตึงเป็นรูปตัว ซี เลยนะครับ กระโดงเต็มนะครับ ผมเปิดที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆบิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์นะครับ ขนาดของปลา หนึ่งจุดสี่ ค่อนไป หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับ หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า เฟซบุ๊ก เป็นแบบสาธารณะนะครับ ผมแถมตัวเมียด้านหลังไปด้วยนะครับ เอาไปทำเป็นจำนวนเลยนะครับ ปลาตัวนี้สียังจะมาอีกนะครับ ตัวเมียเราไม่ได้ฟอร์มไว้นะครับ เพิ่งตักมารวมกันนะครับ สีก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่สวยครับ ปลาสวยมาก ขอขอบคุณครับสำหรับเพื่อนๆที่ร่วมประมูลปลาในครั้งนี้กับอุดรโอซีเบต้านะครับ สวัสดีครับ